สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ สำหรับเพื่อนที่เล่นพระแล้ว ยังตีต้นไม้ไม่ผ่านนะครับ ผมไปเห็นหลายคนเขาบอกตียาก สำหรับอาชีพพระนะ แต่ผมเอาตีไปแล้วตัวนี้ เดี๋ยวมาดูกันว่า มัน จะต้องตีแบบไหน ไปครับ เนี่ยต้องเล่นมือมันก่อน ถ้าเพื่อนเล่นมือมันก่อนเนี่ย มือมันก่อแตกนะ ตอนมือมันแตก เนี่ยพอมัน skill เราก็หลบ หลบออกขวา ยืนไม่กี่ฝั่งหรอกครับ เนี่ยเห็นไหม พอมันตายก็ใช้ ดาบ ตีมันแป๊บเดียวครับ ไม่เจ็บ เห็นไหมฮะซอยฟรีเลยฮะ เห็นไหมเราได้ระยะด้วยฮะ พอเรามีระยะเนี่ยเราก็จะเล่นง่ายนะฮะ พยายามยืนริมๆไว้ครับ เนี่ยเห็นไหมวงแดงมันจะเข้าไปอยู่ข้างใน กำแพง เราจะตีง่ายครับชีวิต เล่นตีไกลมันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นนะฮะ ยืนฟรี ยืนฟรีนะฮะ เนี่ยขยับ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเจ็บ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  เนี่ย เสร็จแล้วครับแค่นี้เอง ลองไปปรับใช้ดูนะครับทุกคนขอให้ผ่านครับ ขอให้สนุกกับการเล่นพระ